ครับ สวัสดีครับ ผมสายชนอีสานลั่นทุ่งใต้ครับวันนี้ ก็มาดูสวนแตงครับ ฝนตกเยอะครับ ฝนตกเยอะ เรา ที่แรกเราว่าจะกลบ หลุมแล้วก็ปลูกเลย มันปลูกไม่ได้ครับผม เพราะว่า น้ำท่วมครับ เราต้องทำร่องน้ำ เราต้อง ขึ้นดินมาให้สูงครับ เพราะว่า ถ้าว่าเราขึ้นดินต่ำเดี๋ยวเวลา ต้นแตงมันโตครับ มันจะมีปัญหาต่อ ถ้าน้ำมัน อยู่ที่รากของมันจะพาให้แตงเป็นรา จะเกิดการเสียเยอะครับผม ตอนนี้เราก็ต้องใช้เวลา เพราะตอนนี้เราก็ นับไม่ได้ครับ ว่าจะปลูกวันไหนกำลังปรับพื้นที่ก่อนครับผม ปรับพื้นที่ลองทำร่องน้ำด้วยครับผม นี่ครับ นี่ครับผมทำร่องน้ำแล้วก็กบหลุม <coughs> ครับขออนุญาตครับ <coughs> นี่ครับทำร่องน้ำแล้วก็ฝนตกเยอะครับ ตั้งแต่วันนั้นที่ลงคลิปไปฝนตกเยอะ เลยมาทำหลุมอยู่สองวันแล้วครับ น้ำ น้ำท่วมไปหลายหลุมครับผม นี่ครับ ผมก็มาทำร่องน้ำอยู่สองวันนะครับผมสองสามวันนะ ก็ประมาณไปตอนนี้ก็กไปประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับผม นี่ครับ ร่องน้ำลงครับผม ยังอีกยังอีกก็เยอะครับผม ไปประมาณแบบ ประมาณก็เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วที่ผมกลบไปแล้วครับผม เราจะต้องขึ้นดินนะครับ ที่หลุมครับให้มันสูงครับผม ถ้าว่าไม่นั้นมันจะน้ำจะจะแช่ครับเวลาต้นต้นโตครับผม นี่ครับ ที่ผมทำตอนนี้ก็ โซนนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยครับผม ก็รอที่จะว่าจะปลูกก็ ก็คงจะไม่แน่นอนครับ อีกสัก สามสี่วันหรืออาจจะเป็นอาทิตย์หน้าครับผม อาจจะเป็นอาทิตย์หน้าเราจะลงกัน ก็ ดูฝนก่อนครับเพราะฝนตกทุกวันเลยครับสี่วันมาที่ผ่านมาครับฝนตกทุกวันครับผมตกเยอะด้วยตก ตกเยอะแล้วก็น้ำท่วม ป่าแตงที่ว่าผมทำหลุมไว้น้ำท่วม ผมเลยต้องมาทำใหม่ครับมาทำใหม่มาพูนใหม่ให้มันสูงขึ้นมา นี่ครับเราจะพูนแบบนี้ครับ เพื่อเพื่อเพื่อต้นแตงใหญ่มันจะไม่ได้ตายครับน้ำมันจะไม่ได้ มีที่โคลนครับผม ตอนนี้ก็โซนนี้ก็ สองสองออกปาล์มนี่ก็ฝ่ายนี้ก็เรียบร้อยครับผม ยังยังยังอีกฝ่ายนี้ครับนี่ครับน้ำครับ นี่ที่ผมขึ้นมาครับนี่น้ำครับนี่ ตรงนี้ ผมว่าจะเอาเอาได้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะเจ็ดร้อยที่เราพูดกัน มันจะไม่ได้เจ็ดร้อยแล้วครับมันจะเหลือไม่ถึงแล้วครับ เพราะว่าน้ำมัน แต่ก็ดีเหมือนกันครับที่น้ำ น้ำมันท่วมก่อนก่อนเราจะปลูกถ้าเราปลูกลงไปแล้วครับ เราปิดแบบ แบบไวๆอ่ะปลูกเลยอ่ะมันจะเสียตอนนี้พอเสียไปแน่ถ้าได้ปลูกลงไปครับ มันได้จะเสียตอนนี้ดีแล้วที่เราไม่ได้ปลูก รอยฝนมันตกดีก่อนแล้วเราจะได้เลือกที่ครับผม นี่โซนนี้ครับ คงจะหมดโอกาสครับ เพราะว่าน้ำมันแช่ครับผม น้ำแช่ไม่ได้ครับ เราก็ต้องทิ้งไป โซนนี้ทิ้งไปครับผม เอาที่ว่ามันมันน้ำไม่แช่ครับผม นี่โซนนี้อีกอีกที่ครับที่เราจะต้องทิ้งไป ครับ เพราะว่าน้ำ ก็ไปเป็นเกือบสองร้อยแล้วครับผม ที่ศูนย์ไป แล้วก็เหลือประมาณนี้ประมาณห้าร้อย หรือห้าร้อยกว่ากว่าหกร้อยไม่เกินนั้นครับผม ก็ ดีแล้วครับที่เราได้ ถูกขน เมื่อก่อนนี้ก่อนนี้มามันแรงครับแรงครับมาตกวันนั้นที่ผมลงคลิปครับวันแรกตกและจากวันนั้นเลยครับ สี่วันรวดมาแล้วครับผม ไม่มีคำว่าจะแรงเลยครับตกทั้งวันทั้งคืนตกเยอะตกน้อย มันจะสลับกันไปครับผม เราจะมีโปรแกรมอาจจะต่อมาฝ่ายนี้อีกสักหน่อยครับผมเพราะว่า ฝ่ายฝ่ายที่เราทำ มันน้อยเกินครับหลุมครับ โซนนี้เราจะ เราก็น่าจะเล่นได้ครับ แต่ก็น้ำคึงครับโซนนี้น้ำคึงครับผม นะครับน้ำคึง เราต้องเลือกเหมือนกันครับเราจะเอาทั้งเพไม่ได้ทั้งหมดไม่ได้ครับผม ทั้งเพทั้งหมดเหมือนกันครับ ไม่ได้ครับเราต้องเลือกดูก่อน ทำเลครับผมผมว่าจะเติมอีกสักหน่อยครับผม ก็คงจะเป็นเวลาอีกหลายวันที่ผมจะได้ ลงคลิปนะลงคลิป ตอนวันที่ผมปลูกนะนี่ครับน้ำน้ำคึงทั้งนั้นเลยครับผม เราต้องหาวิธีการเอาน้ำลงฟันน้ำลงครับ เราจะปลูกได้ครับแต่ตรงนี้ก็เยอะครับผม เยอะเหมือนกัน นี่ครับ ถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งครับผมสบายครับตรงนี้ เดี๋ยวเราก็ได้ปลูกกันไปอีกช่วงหน้าแล้งเพราะว่ามีบ่อมีสระใหญ่ครับผม ไม่มีการแห้งครับน้ำน้ำจะไม่แห้งครับผม ขาลูกนี้น้ำไม่แห้งครับ เราจะต้องจัดการอีกเยอะครับเพราะว่าเป็นป่าหญ้าป่าคาครับผม มันตายยากครับต้องใช้ยา ตัวดีๆครับ นี่ครับผมว่าจะเติมมาอีกสักหน่อยครับผม ให้พอได้สัก อย่างน้อยก็เจ็ดร้อย แต่ไม่รู้จะจะเติมได้ไม่ได้ครับ ต้องต้อง ต้องเติมเลยต้องจัดการเรื่องหญ้าแล้วด้วยครับผม หญ้ามันไม่ได้ฉีดมาถึงฝ่ายนี้ครับ ฉีดถึงที่ที่ต้นฝ่ายปากคาครับ ก็ ก็วันนี้ก็ ก็ประมาณนี้ก่อนครับผมลงคลิปเพื่อท่านผู้ติดตามผู้ที่เข้ามาชมจะได้รู้ว่าทำไมทำไมอีสานลั่นทุ่งใต้ทำไมไม่ลงคลิปอีกอะติดต่อเรามีอุปสรรคครับคือน้ำฝนตกเยอะครับ เราจะต้องทำหลุมใหม่ครับผม พูนขึ้นไม้สูง เผื่อต้นโตมันจะไม่ตายครับผม วันนี้ก็ ฝาก ประมาณนี้ไว้ก่อนครับฝาก กด subscribe กดไลค์กดแชร์อีสานลั่นทุ่งใต้ด้วยครับผม วันนี้ก็ ครับผมสวัสดีครับ